เมนูยำขาหมูจ้ะ สวัสดีจ้ะ เมื่อวานให้พ่อบ้านเพิ่นไปซื้อขาหมูมาเนาะจ้ะเนาะ เอ่ออดีต มันลดราคาเนาะจ้ะ กิโลละหนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ ก็เลยคิดว่าอยากสิกิน ขาหมู ยำ เขายำขาหมู คือว่าเฮาขายว่า เฮายำเออ โอ้ยหัวหมูนั่นแหละจ้ะ นี่พลาสติกมันเหนียวแน่นแล้วแท้ โอเคมีกี่ขา ให้ไปซื้อว่าห้ากิโลแต่ไม่ถึงห้ากิโลจ้ะ มันสิเป็น ช่วงน่องหัวเข่ามันนั่นแหละจ้ะช่วงหัวเข่า แต่ พวกบ้านมึงนี่มันแปลกเนาะ มันก็ไปแทะเอาอันหนังออก มันก็เสีย เอาต้มจักกินน่องดีวะ ต้มจัก สามน่องเนาะ เป็นช่วงสะโพกเสร็จแล้วเลยลงมาจะถึงหัวเข่าเนาะเขาก็ตัดช่วงนี้มันจ้ะนี่ มันก็เลยสิถึกนะจักหน่อย แต่ว่าเหนื่อยเยอะแล้วจ้ะ เขาก็สิต้มเขาก็สิมา ต้มมันเปื่อยเขาก็ สิมันเลยเอาเลยโอ้ยอันนี้จะเป็นมึง ตัดหนังออกจะว่าเบิดเกียนเนาะหาเนาะมึง โอ เค พุ่นกาประทับเพิ่น เลขหนึ่งเลยเด้อ สีดำๆแบบนี้ไปซื้อก็บ่ถือดอกแล้วก็ลงทะเล แค่ ฉันก็สิต้มประมาณจักสามแข้งสามขากับพ่อจ้ะ โอ้ยมื้อนี้ฉันเบิ่งหนังเจ๊กหนังจีนตัว โอเคแล้วจ้าคิดว่าต้มขาหมูน้อยเขาสิเอาไปย่ำเนาะ ได้ที่แล้วจ้ะ เพราะว่า เราต้องไป ตักมันออกเราจะไปซอยมันออกจะเป็นคนยังไงจะมันสิมันสิเปื่อยยากจ้ะเขาก็บ่ได้ เออว่าสิย่ำบ่ได้จ้ะเนาะ เหลือนั้นจะไว้ทำอะไร เหลือนั้นก็ หัวล่ะ ทำเมนูต้มส้ม ต้มส้มเนาะ นี่จ้ะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนี่หอมหอมเลยจ้ะ แต่บ่ต้มขาหมูดอกเบื่อเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็สิต้มไปเดี๋ยวเขาก็สิต้มส้ม ใส่พริก ใส่ตะไคร้ใส่ทุกอย่างแล้วเราค่อยถึงจะมาปรุงจ้ะ ก็จะเป็นยำขาหมูด้วยจ้ะ คิดว่ากับ ก็จะเปื่อยขาดอยู่ดอกนี่ เยอะเกินไปแล้วกินบ่หมดเนาะ ที่จริงอยู่บ้านได้ ตู้แช่แข็งก็มีได้จ้ะ อัน หูหมูเนาะ บ่อยากกินกินบ่ไหวจ้ะ แสดงว่า ต้มเปื่อยเต็มที่คือกันเลยนะ โอเค แล้วข้าวกับสีย่ำ เพราะว่าจะกินหมดนั่นแหละจ้ะ โอเค มา จะเริ่มยำเลยด้วยจ้ะ ส่วนตัวนี้เราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา ที่เหลือ ไม่ต้องไปทำใหม่ ใช้ได้สำหรับการเอามายำ หอม เกลือเทศ ยำทีเดียวเลยใส่แตงกวา แล้วก็เซลลอรี่ ใส่เข้าไปเลย ได้เรื่องการปรุงรส ค่อยว่ากันจ้ะ เพราะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาเอามายำด้วยจ้ะเขามีทุกรสชาติของเขาอยู่แล้ว โอ้เผ็ดเลย ก็สิเพิ่มเติมแล้วจ้ะ น้ำมะนาวอีก น้ำมะนาวสำเร็จของเรานี่ โอเค น้ำปลาจ้ะ โอเค อายิโนโมโตะ ชิมดูก่อนเด้อ โอเคจ้ะ เป็นอันว่า อร่อย เสร็จสับเรียบร้อยจ้ะ ทุกอย่างลงตัว โอเคเลยจ้าทุกอย่างลงตัววันนี้ยำขาหมูของเรา ก็อร่อยจริงๆจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งด้วยจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าเขาตำเอาไว้นั่นเหลือ ให้เอ่อก็อย่าทิ้งนะ หาเมนู อื่นที่ว่าใส่น้ำกันได้และของจะไม่มีเสียจ้ะ เมนูนี้ก็มีประมาณนี้แหละ อร่อยมากเลยจ้ะ นี่สำหรับในพวกแก็บเรากินเนี่ยถือใจคักเลยเด้อ โอเคประมาณนี้แหละจ้าไว้ พอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีจ้ะ